พระคาถามหาสะท้อนของหลวงพ่อกวย ชุตินธฺโร มันภาวนาเจริญสติ ป้องกันภัย สะท้อนกลับสิ่งไม่ดี ทั้งคุณผีคุณคน มนต์ดำทั้งหลายทั้งปวง ดีนักแล
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะกันโมกาง พุทธขวางไว้ ทามามิได้ ยะหวนกลับ พระอะระหังจุติปัด พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิต นะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะ พุทธังพระอรหังกันหะ ธัมมังพระอรหังกันหะ สังฆังพระอรหังกันหะ สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น นะกันโมกาง พุทธขวางไว้ ทามามิได้ ยะหวนกลับ พระอรหังจุติปัด พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิต นะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะ พุทธังพระอรหังกันหะ ธัมมังพระอรหังกันหะ สังฆังพระอรหังกันหะ สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น นะกันโมกาง พุทธขวางไว้ ทามามิได้ ยะหวนกลับ พระอรหังจุติปัด พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิต นะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะ พุทธังพระอรหังกันหะ ธัมมังพระอรหังกันหะ สังฆังพระอรหังกันหะ สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น นะกันโมกาง พุทธขวางไว้ ทามามิได้ ยะหวนกลับ พระอรหังจุติปัด พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิต นะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะ พุทธังพระอรหังกันหะ ธัมมังพระอรหังกันหะ สังฆังพระอรหังกันหะ สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น นะกันโมกางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับพระอะระหังจุติปัด พุทธังปกธัมมังปิดสังฆังมิตรนะอะปัสสะ นะโมปัตวะ พุทธปัสสะพุทธังพระอรหังกันหะ ธัมมังพระอรหังกันหะ สังฆังพระอรหังกันหะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้น นะกันโมกางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับพระอรหังจุติปัด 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 พุทธังปกธัมมังปิดสังฆังมิตรนะอะปัสสะ นะโมปัตวะ พุทธปัสสะพุทธังพระอรหังกันหะ ธัมมังพระอรหังกันหะ สังฆังพระอรหังกันหะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้น นะกันโมกางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับพระอะระหังจุติปัด พุทธังปกธัมมังปิดสังฆังมิตนะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะพุทธังพระอรหังกันหะ ธัมมังพระอรหังกันหะ สังฆังพระอรหังกันหะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้น นะกันโมกางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับพระอรหังจุติปัด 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 พุทธังปกธัมมังปิดสังฆังมิตนะอะปัสสะ นะโมปัตวะ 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 พุทธปัสสะพุทธังพระอรหังกันหะ ธัมมังพระอรหังกันหะ สังฆังพระอรหังกันหะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้น นะกั้น โมกาง พุทธขวางไว้ ธามามิได้ ยะหวนกลับ พระอะระหังจุติปัด พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิต นะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะ พุทธังพระอะระหังกันหะ ธัมมังพระอะระหังกันหะ สังฆังพระอะระหังกันหะ สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น